สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าครับกับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดว่าวควาย ว่าวควายนี่ครับมีเขามีหยังพร้อมเรียบร้อยครับเฮ็ดกรงมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเฮาไปติดกระดาษกันครับ เดี๋ยวฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันคือเก่าพี่น้องนะครับเดี๋ยวเฮาสิ ไป ติดกระดาษกันเฮ็ดธนูไว้ให้เรียบร้อยครับ มัดไว้ยามมันเฮาจังสิเอา ธนูมามัดใส่เลยเฮ็ดแอกหน่อย ครับไปลุยเลยมาครับบัดนี้ มา จัดการใส่อันนี้กันเลยครับใส่ ขยางกันครับนี่ผมจะเอาสีดำครับพยางสีดำ ใส่เต่าเทิง นะครับใส่ท่อนเทิงมันพี่น้องนะครับ ว่าวเขาควายมันที่เป็นเขาควายเขางัวเลยพี่น้องบ่ฮู้แหละ <laughs> นะครับมาทดลองกันเบิ่งว่าเฮ็ดไปแล้วมันสิขึ้นบ่ นะครับ เพิ่นแบบว่าผมเฮ็ดว่าวที่ว่าบ่ใส่หางเนี่ยบ่ค่อยสำเร็จจักเที่ยแหมมันต้องได้ใส่หางนะ ว่าสิบ่ใส่หางก็บ่ได้จักเที่ยมันจะได้ใส่หางนี่ครับทาบเรียบร้อย นะครับทาบแล้วผมก็จะเอาใส่ มีดคัตเตอร์นะครับตัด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  ให้มันพอดีครับ ประมาณนิ้วหนึ่งแหละพี่น้องแล้วเราก็พับเข้ามาติดนี่ไว้เนาะ นะครับแล้วก็สิติดเอาแต่ว่าทั้งใต้ท้องเขามันผมสิเอาอีกเป็นสีหนึ่งนะครับบ่ได้เอาสีเดียวกัน ทั้งเขามันเนี่ยสิเอาสี สิเอาสีเหลือง เขาสิเอาสีเหลืองครับให้มันสลับสีกันจักหน่อยเนาะเพื่อว่ามันสิได้ดูสวยงามพี่น้อง นี่ครับเราก็แหกตามไม้เลยครับเว้นออกจากไม้ประมาณนิ้วหนึ่งเนาะ เพื่อเราสิพับเข้ามาแล้วก็ติดใส่ นะครับ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้ถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนเราเฮ็ดกรงเนาะพี่น้องเนาะพอดี ผมว่ามันนานแล้วผมก็เลยบ่ได้เสียใจได้ถ่ายครับ นานแล้วนะครับถ้าตัดแล้วเราก็ใส่กาว หมานี่แหละพี่น้องกาวกาหมานี่แหละ ติดเลยพี่น้องเพราะว่ากาวคันบ่มีกาวกาหมาก็เอาพวก ยากันยุงอิหยังไว้ซี้พี่น้องจิ้ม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 แปะแปะแปะเนาะก็สิง่ายคือกันแต่ว่าผมมีอันได้ซื้ออันนี้มาแล้วผมก็เลยใส่ให้มันเบิดก่อนครับ นี่ครับติดติดไปจั่งซี้เลยพี่น้อง นะครับติดไปเรื่อยๆเลยพี่น้องจนว่าตัดก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ทั้งเขามันผมก็สิเอาสีเหลืองเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องลุยกันเลยครับผม เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะเดี๋ยวจะใส่หันบ่ขึ้นก็ได้ใส่หางใส่หูพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ย ไปครับไปเบิ่งนำกันไป ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันคือเก่าครับผมไป ไปเบิ่งอยู่นอกธงอยู่นอกธงพุ่นแหล้วพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดมัดเผามัดหยังใส่เรียบร้อยหันบ่ขึ้นก็สิได้ตบแต่งใส่หูใส่หยังมันพุ่นแหล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับนี่ แล้วเบิดแล้วครับนี่นี่ครับรูปทรงที่ออกมาประมาณนี้เลยครับนี่ครับ เขาเขาเขาสีเหลืองนะพี่น้อง <laughs> นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับนี่เขาสีเหลืองครับผม เนี่ยพี่น้องผมเฮ็ดมันมันก็เป็นทรงแล้วพี่น้องแต่ว่าเหลือแต่ว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นไปเบิ่งนำกันครับ นะครับพี่น้องหลังจากที่เราเฮ็ดเรียบร้อยแล้วผมใส่ฮอดหูว่ะ <laughs> ครับไปลุ้นนำกันว่าจะขึ้นบ่ขึ้นพี่น้อง ไป เดี๋ยวลุ้นกัน เอาพี่น้องเบิ่งครับเรียนเบิ่งก่อนโอ้ขึ้นอยู่พี่น้องแต่ว่ามันถึงบ่ใครมีลมปานใดเด้พี่น้องโอ้เสียวเสียว นี่ครับลมบ่ใครมีปานใดครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ต้อง รอลมอีกจักหน่อยครับลมบ่ใครมีครับลมบ่มีเลยครับนี่ลมบ่มีโอ้แต่ว่าขึ้นอยู่ขึ้นอยู่พี่น้อง ทรงคือแล้วพี่น้องเดี๋ยวเฮาย้ายสถานที่ไปเรียนทั้งหม่องกลางธงลองเบิ่งพี่น้อง ลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นครับ ครับนี่ ลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้น โอ้ ลมก็บ่ จังหวะรอลมจักหน่อยพี่น้อง มันมีลมพี่น้องมันมีลม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดเลยครับ พี่น้องลมบ่ค่อยหลายครับลมบ่ค่อยหลายแต่ว่าก็ โอเคเลยครับ นี่ครับ กินดีแล้วพี่น้อง กินดีแล้ว <laughs> โอ้ ลมบ่ค่อยมีครับลมบ่ค่อยมี ลมบ่ค่อยมีพี่น้อง ลมบ่มีพี่น้อง ครับลมบ่ค่อยมีครับ ก็แต่จะตกได้ดูดีพี่น้องลมบ่ค่อยหลายเนาะ นี่ครับแต่ว่าก็ขึ้นดีอยู่พี่น้องนี่ครับเพราะต้องได้ย่างออกเด้อพี่น้องย่างไปเรื่อยครับเพราะว่าลม ลมบ่ค่อยมันบ่ค่อยมันมาหันมาก็มาแห้งโพดมามาเป็นหัวแล้วก็หยุดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ลมพอไปป่วยนี่นะพี่น้องก็ พอได้อยู่ครับนี่นี่ครับพอได้อยู่ย้อนซ้ำนี่ก็พอได้อยู่แต่ว่าเนี่ย พอลมมันเบิ่นก็ตกลงมาอีกคือเก่าแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะซ้ำนี่เนาะ ถือว่าขึ้นแต่ว่า ต้องได้ใส่หูใส่หางมาพี่น้องเพราะว่าผมเฮ็ดมันเป็นจังไดมันมัน มันบ่ขึ้นเลยอ่ะมันมีแต่หมุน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 มาพี่น้อง แสดงว่าเขาเฮ็ดกงบ่ซ้ำกันเนาะ นะครับเพราะว่าผมบ่ได้วัดเนาะผมเซ็ตใส่เลยพี่น้อง นี่ครับใส่ได้อยู่พี่น้องนี่ครับ เนี่ยขึ้นดีขึ้นดีอยู่ครับผมแต่ว่าให้ต้องรอลมจังหน่อยครับยามมีลมเขาก็แค่ดึงนี่ค่อยๆก็ขึ้นแล้วพี่น้องยามมีลมอ่ะ แต่เนี่ยครับจังเสียลมมากสิมันก็ขึ้นง่ายอยู่ครับพี่น้อง เนี่ยครับ อันมีลมมากสิก็ขึ้นง่ายอยู่ อันบ่มีลมก็ตกลงมาบูบบูบบูบลงมาจังซี่แหละพี่น้องนี่ครับบ่มีลมแล้ว <laughs> ลมอ่อนแล้ว ลมอ่อนลมอ่อนเลยครับย่าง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  เห็นย่างก็สิได้ยินเสียงขากล้องไถครับอันนั้นเนี่ยได้พี่น้องใส่กับพวกหญ้าพวกยูก็ดังกุกลิกกักลักเนี่ยจังหน่อยครับผม ครับ ครับสิตกแล้วพี่น้องสิตกแล้วย่าง นะครับ นี่มันยามลมมาก็ซัดขึ้นไป ยามลมมาก็ซัดขึ้นไปซัดขึ้นไปพูดพี่น้องว่านี่ลมแห้งพี่น้องลมแห้งแล้วครับ เนี่ยนี่ ออกจากหน้ากล้องแล้วพี่น้องมันขึ้นสูง <laughs> ลมแห้งเพราะว่ากล้องผมตั้งไว้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ บ่ได้มีผู้ใดเอาลงเนาะพี่น้องเบิดลมโอ้ ก็ถือว่าขึ้นอยู่พี่น้องเนาะไอ้นี่เฮ็ด ว่าวแบบ เขาคุ้ยพี่น้องแต่ว่าเขาคุ้ยได้ใส่ฮอดหูใส่ฮอดฮอดหางเลยพี่น้อง <laughs> เพราะว่า ทดลองทดสอบเบิ่งพี่น้องเวลาเฮ็ดเอาเฮ็ดแต่ว่าพวกใส่พวกนี้อาจจะบ่เป๊ะเป๊ะเท่าไหร่เนาะมันก็เลยต้องได้ใส่หางครับก็ขึ้นคือเก่าล่ะพี่น้องครับผมผู้คนมักบาวเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์กันคือเก่าพี่น้อง นี่ครับขึ้นดี ขึ้นดีครับเนี่ย แต่ว่าลมมันมันบ่ใครมีลมพี่น้อง นะครับลมก็บ่ใครมีแล้วฝนก็สิมาแล้วพี่น้องบัดนี้ ว้า เหยียบเก็บปลาบ่ทันพี่น้องฝนตกนะ ฝนตกแล้ว มันฮ้อนมันเอาไหม ฝนตกแล้วพี่น้องเกือบมันเก็บปลาบ่ทันครับผม <laughs> ฝนตกแห้งแล้วพี่น้องทั้งจันทบุรีครับตอนนี้ก็อยู่ เด็กไอ้คำเติบแล้วพี่น้องหกโมงแล้วครับ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว นี่พี่น้อง เต็มเลย นะครับฝนกำลังตกแล้วครับตอนนี้ เก็บเบาทันพอดีพอดีครับเอาเบาลงทันพอดี <laughs> เกือบเป็นบ่ทันพี่น้องเอาเบาลงเกือบบ่ทันครับผม ไปครับไป เจอกันไว้พี่นะครับเย็นสบายเลยครับผมนะครับหลังจากที่เขาเก็บเบาเรียบร้อยอย่าบ่ทันฝนจนเดี๋ยวมันฝนตกค่ำครับเห็นไหมครับ